กินอะไรครับไอตุ้นด๊อกมังก้เอโดอร่อยไหมไอตุ้นด๊อกอร่อยครับมังก้อร่อยไอโุ้นด๊ออร่อยดีได้อ่าอร่อยมากอืออร่อยไหมครับ

ใช่น้อยครกินมำม่งหรครับอร่อยไหมครับอร่อยครเอามะม่วงให้ได้อปตาตัวนยังไมะม่วงให้หรอครับกดินเอาดิน้วรอ